不要停 อย่าหยุดค่ะ 不要停 อย่าหยุดค่ะ 有一个女孩子，平常被妈妈管得很严。有一次，被男朋友叫去看电影。สาวน้อยนางหนึ่งถูกเลี้ยงดูมาอย่างเข้มงวด ครั้งหนึ่งแฟนหนุ่มชวนไปชมภาพยนตร์ 有一个女孩子，平常被妈妈管得很严。有一次，被男朋友叫去看电影。สาวน้อยนางหนึ่งถูกเลี้ยงดูมาอย่างเข้มงวด ครั้งหนึ่งแฟนหนุ่มชวนไปชมภาพยนตร์ 临出门时，妈妈嘱咐说：“出去要放聪明点，不要被男人占了便宜。”ก่อนออกจากบ้านคุณแม่จึงกำชับว่า ออกไปข้างนอกต้องมีไหวพริบ อย่าให้ผู้ชายเอาเปรียบ 临出门时，妈妈嘱咐说：“出去要放聪明点，不要被男人占了便宜。”ก่อนออกจากบ้านคุณแม่จึงกำชับว่า ออกไปข้างนอกต้องมีไหวพริบ อย่าให้ผู้ชายเอาเปรียบ 如果他摸你上面，你就说不要；摸你下边，你就说停。ถ้าเขาคลำส่วนบนจงบอกว่าอย่า ถ้าคลำส่วนล่างของลูกให้บอกว่าหยุด 如果他摸你上面，你就说不要；摸你下边，你就说停。ถ้าเขาคลำส่วนบนจงบอกว่าอย่า ถ้าคลำส่วนล่างของลูกให้บอกว่าหยุด 女孩说记住了，晚上回来，她妈问她有没有被占便宜。สาวเจ้าจดจำจนขึ้นใจ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน คุณแม่จึงถามเธอว่าถูกผู้ชายเอาเปรียบหรือไม่ 女孩说记住了，晚上回来，她妈问她有没有被占便宜。สาวเจ้าจดจำจนขึ้นใจ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน คุณแม่จึงถามเธอว่าถูกผู้ชายเอาเปรียบหรือไม่ 女孩哭着说：“占了，他上下一起摸我。”สาวเจ้าร้องไห้และพูดว่า แย่แล้ว เขาคลำด้านบนสลับลงด้านล่าง 女孩哭着说：“占了，他上下一起摸我。”สาวเจ้าร้องไห้และพูดว่า แย่แล้ว เขาคลำด้านบนสลับลงด้านล่าง 我就叫你叫得说不要停，不要停。ลูกก็เลยพูดตามที่แม่สอนไว้ว่า อย่าหยุดค่ะ อย่าหยุดค่ะ 我就叫你就得说不要停不要停 ลูกก็เลยพูดตามที่แม่สอนไว้ว่า อย่าหยุดค่ะ อย่าหยุดค่ะ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ